ลูกหลานบริวารที่ติดตามมาทุกภูมิทุกชั้นทุกหมู่ทุกเหล่าชั้นทุกภูมิน้อมจิตน้อมใจขอขอขมากรรมข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่เหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่ได้ประมาทล่วงเกิน
ที่ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อพระบรมสารีริกธาตุ
ต่อพระบรมสารีริกธาตุ
รอยพระบาท
รอยพระบาท
รอยพระหัตถ์
รอยพระหัตถ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่สืบเนื่อง
ที่สืบเนื่อง
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
ความไม่เหมาะไม่ควร
ความไม่เหมาะไม่ควร
ท่ามกลางพุทธสถาน
ท่ามกลางพุทธสถาน
หรือสิ่งใด
หรือสิ่งใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ได้ประมาทล่วงเกิน
ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อพระโพธิสัตว์
ต่อพระโพธิสัตว์
ต่อบูรพกษัตริย์เจ้า
ต่อบูรพกษัตริย์เจ้า
ภาคส่วนทั้งหลาย
ภาคส่วนทั้งหลาย
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
หรือได้ประมาทล่วงเกิน
หรือได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อสมบัติต้องห้าม
ต่อสมบัติต้องห้าม
สมบัติแห่งชาติบ้านเมือง
สมบัติแห่งชาติบ้านเมือง
สมบัติแห่งบูรพกษัตริย์เจ้า
สมบัติแห่งบูรพกษัตริย์เจ้า
หรือวัดวาศาสนา
หรือวัดวาศาสนา
หมู่สงฆ์องค์เจ้า
หมู่สงฆ์องค์ข้าเจ้า
เหล่านักบวชทั้งหลาย
เหล่านักบวชทั้งหลาย
การเบียดเบียนทำร้ายทำลาย
การเบียดเบียนทำร้ายทำลาย
คอยยุยงยุแย
คอยยุยงยุแย
ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง
ให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง
ให้เกิดการแตกแยก
ให้เกิดการแตกแยก
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในประเทศชาติบ้านเมือง
ในประเทศชาติบ้านเมือง
ในแว่นแคว้นดินแดน
ในแว่นแคว้นดินแดน
ในหมู่ชนคนทั้งหลาย
ในหมู่ชนคนทั้งหลาย
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่าง
ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่าง
แห่งความสว่างไสว
แห่งความสว่างไสว
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการนำพาสรรพสัตว์
ในการนำพาสรรพสัตว์
ให้จบตามวางตาม
ให้จบตามวางตาม
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
อโหส
อาโหสิ
ิ อโหส
อาโหิสิ
อโหส
อาโหสิ
ิ และขอประกาศสละ
และขอประกาศสละ
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความเคียดแค้นชิงชัง
การตั้งจิตปฏิเสธ
การตั้งจิตปฏิเสธ
ตั้งจิตอคติ
ตั้งจิตอคติ
ต่อพระโพธิสัตว์
ต่อพระโพธิสัตว์
ต่อบูรพกษัตริย์เจ้า
ต่อบูรพกษัตริย์เจ้า
หน่อเนื้อพุทธังกูล
หน่อเนื้อพุทธังกูล
หรือต่อองค์มหาบารมี
หรือต่อองค์มหาบารมี
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
หรือเคยตั้งจิตปฏิเสธ
หรือเคยตั้งจิตปฏิเสธ
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์
ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
จึงกลายเป็นความแคบแคบ
จึงกลายเป็นความคับแคบ
ความจำเพาะกรรมทั้งหลาย
ความจำเพาะกรรมทั้งหลาย
ไม่อาจกว้างขวาง
ไม่อาจกว้างขวาง
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ขอยกเลิกเพิกถอน
ขอยกเลิกเพิกถอน
การตั้งสัจจะอธิษฐาน
การตั้งสัจจะอธิษฐาน
การตั้งจิตแบบผิดๆ
การตั้งจิตแบบผิดๆที่เป็นข้อผูกมัด
ที่เป็นข้อผูกมัด ต่อผืนแผ่นดิน
ต่อพื้นแผ่นดิน
ต่อบุคคลทั้งหลาย
ต่อบุคคลทั้งหลาย
ต่อพวกพ้องทั้งหลาย
ต่อพวกพ้องทั้งหลาย
ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่เป็นสัจจะอธิษฐาน
ที่เป็นสัจจะอธิษฐาน
ต่อผืนแผ่นดินนี้
ต่อพื้นแผ่นดินนี้
จงเป็นโมฆะกรรม
จงเป็นโมฆะกรรม
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ตลอดกาลและนานเทอญอาสา
ตลอดกาลและนาน